รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ กำลังมองหารถเพื่อขับเดินทางกลับบ้านในเทศกาลปีใหม่นี้กันอยู่หรือเปล่า มาเลือกชมหน้าช่องกันได้ เผื่อถูกใจคันไหนได้นัดชมตัวรถกันนะคะ และเอาไปใช้กันสบายๆค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Honda Jazz นะคะ ปี ศูนย์หก ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ปกติค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็น ภาษีปี หกเก้า ค่ะ รถขับใช้งานได้อย่างปกติดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องไม่หลวมนะคะ ช่วงล่างมีเริ่มดังนิดๆค่ะทุกท่าน ก็เริ่มมีบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานค่ะ เล่มเอกสารมีครบนะคะ พร้อมโอนชื่อบุคคลค่ะ รถอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คันนี้เน้นตามสภาพกันไปค่ะ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Honda Jazz ปี ศูนย์หก เก๋ง ห้า ประตู เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะ เป็น ห้า ประตูกว้างๆ เบาะหลังพับได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้สะดวกยิ่งขึ้น สนใจติดต่อนัดชมรถหรือว่าต้องการคุยรายละเอียดนัดหมายดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดไปดูเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของตัวท่าน แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ